ตอนที่ ห้า เรื่องราวก็จะต่อเนื่องจากตอนที่แล้วเลยนะฮะพระเอกที่กำลังเข้าไปในห้องบอสก็ได้โดนหยุดเอาไว้ซะก่อนด้วยฝีมือของแม่สาวชาแฮอินเธอเนี่ยก็ถามพระเอกไปนี่คุณมาทำอะไรตรงนี้น่ะพระเอกที่เห็นว่าเป็นแบบนั้นเขาเลยยอมถอยซะโดยดีเออพอดีว่าผมหลงทางมานะครับเลยมาอยู่ตรงนี้คุณเป็นทีมขุดค้นใช่ไหมที่นี่คือห้องบอสนะกรุณาถอยออกมาด้วยค่ะพระเอกนี่ก็คิดนะว่าเธอสุดยอดมากๆเลยก่อนที่เธอจะหยุดเราเราไม่รู้ตัวเลยว่ามีคนมาด้านหลังส่วนแม่สาวชาแฮอินนั้นเธอนี่ก็ตกใจเป็นอย่างมากเพราะเมื่อกี้เธอยังเห็นพระเอกถืออาวุธอยู่เลยแต่จู่ๆอาวุธนั่นก็อันตรธานหายไปแบบไร้ร่องรอยแต่เหนือสิ่งอื่นใดคุณต้องรีบออกไปข้างนอกได้แล้วเพราะถ้าไปกระตุกหนวดบอสแม้แต่นิดเดียวละก็ทีมขุดค้นได้ตายกันหมดแน่พระเอกก็รับทราบแต่โดยดีแล้วก็เดินจากไปแต่ในขณะที่ทั้งสองสวนทางกันนั้นแม่สาวชาก็รู้สึกแปลกๆกับชายคนนี้เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปค่ะแล้วเธอเนี่ยก็เดินเข้ามาใช้จมูกดมฟุตฟิตฟุตฟิตเอ๊ะเอ๊ะหอม <laughs> หอมชอบหอมแบบนี้ชอบเลย เลียปาก <laughs> นี่มันอะไรกันหอมมากชอบชอบชอบผู้ชายคนนี้หอมหอมจริงๆเลย <laughs> นี่คุณน่ะเป็น hunter จริงๆใช่ไหม rank E ซองจินอูสินะเออไม่มีอะไรแล้วค่ะคุณออกไปได้แล้วนะพอพระเอกจากไปเธอเนี่ยก็คิดอะนะเป็นเพราะ rank ต่ำงั้นเหรอเราเลยได้กลิ่นหอมมาจากตัวเขาหอม <laughs> หอมชอบจากนั้นเวลาก็ผ่านไปสักพักพระเอกเนี่ยก็มาทำงานขุดเหมืองเช่นเคยคุณหัวหน้าเนี่ยก็ได้อธิบายว่านายโชคดีมากเลยนะที่ได้เจอชาแฮอินคนนั้นน่ะเธอมักจะสละเวลาพักทุกครั้งในการมาช่วยเฝ้าระวังเพื่อปกป้องพวกเราจากบอสได้ข่าวมาว่า hunter ชาน่ะไม่ชอบกลิ่นของ hunter คนอื่นเลยเหมือนร่างกายของเธอจะพิเศษกว่าคนอื่นๆนะนะเขามักจะเอาผ้าปิดจมูกไว้ตลอดเวลาพระเอกเมื่อได้ยินแบบนั้นก็คิดแบบนี้นี่เองเราไม่มีกลิ่นเฉพาะตัวของ hunter สินนะเพราะเราเป็นผู้เล่นหรือเปล่านะตัวตนเพียงหนึ่งเดียวที่ได้รับการประทานพรจากระบบสุดท้ายแล้วผู้เล่นมันคืออะไรกันแน่นะจากนั้นเวลาก็ผ่านมาสักพักใหญ่ๆตอนนี้พระเอกก็ทำงานเสร็จแล้วเขาเนี่ยก็ได้รับคำชมเชยจากคุณหัวหน้าใหญ่เลยแถมคุณหัวหน้าก็ชวนเขามาทำงานในวันพรุ่งนี้อีกต่างหากตอนแรกพระเอกของเราก็ปฏิเสธไปแต่เมื่อได้ยินว่า raid พรุ่งนี้เป็นงานคู่เกรด rank A และเกรด rank C และทีมที่ลงพรุ่งนี้เป็นหน่วยจู่โจมที่สองของกิลด์ hunter อีกด้วยคุณหัวหน้าก็ได้อธิบายนะนี่คือจุดแข็งของกิลด์ hunter กิลด์ที่สามารถเคลียร์เกรด rank A ด้วยการใช้แค่สองทีมในประเทศมีแค่กิลด์เดียวเท่านั้นที่ทำได้เมื่อได้ยินแบบนั้นพระเอกก็เลยตอบตกลงแบบไม่คิดเลยจากนั้นในยามค่ำคืนตัดภาพมาที่คอนโดของชาแฮอินในตอนนี้เธอกำลังสืบข้อมูลของพระเอกอยู่นั่นเองแต่ข้อมูลของชายคนนี้เป็นความลับมากๆ top secret เลยทีเดียวขนาดกิลด์อันดับหนึ่งยังไม่สามารถสืบได้เลยและนั่นก็เป็นความช่วยเหลือปิดบังข้อมูลของสมาคม hunter นั่นเองเธอนี่ก็คิดอะนะเขาต้องมีอะไรแน่ๆเลยที่ผ่านมาเราเจอ hunter มาหลายคนแต่เขาเป็นคนแรกเลยที่มีกลิ่นหอมออกมา จากนั้นตัดมาในเช้าวันรุ่งขึ้น วันนี้เพก็มาทำงานขุดเหมืองเช่นเคย ระหว่างที่เดินไปเช็คยอด เขาเนี่ยก็คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ สมัยที่เขานั้นยังอยู่แค่ rank E เพื่อนๆมักจะรอเขาไปลง raid ด้วยกัน และถามกับเขาว่า hunter ซอง วันนี้คุณกินข้าวมาหรือยังครับ ความรู้สึกแบบนี้เราลืมไปนานพอตัวเลยแฮะ และเวลาก็ผ่านมาสักพักหนึ่งหลังจากที่พวกเขาเคลียร์ raid rank C กันได้ และในตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องลงเกรด rank A กันแล้ว ในระหว่างที่หน่วยขุดค้นกำลังนั่งพักกันอยู่ hunter rank A คนนำลง raid ในวันนี้ก็เดินมาบอกกับพวกเขาว่า เอ่อ โทษนะครับ ผมขอยืมคนจากทีมขุดค้นสักคนหนึ่งได้ไหม พอดีคนแบกของของเราไม่ได้มาในวันนี้ คุณหัวหน้าก็เลยสวนกลับไป เออคือมันจะไม่เสี่ยงไปหน่อยหรอครับ ทีมขุดค้นของเรามีแค่ hunter rank ต่ำๆเท่านั้น ถ้าเข้าไปก็คงเป็นอันตรายกับพวกเขาแน่เลย แถมนี่ก็ยังเป็นเกรด rank A อีกต่างหาก แต่ในขณะนั้นเองเพก็ได้ยกมือขึ้น เออผมจะไปเองครับ ไม่เป็นไรหรอกนะผมน่ะเป็นคนบ้าบินอยู่แล้ว พวกคุณหัวหน้าไม่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก เดี๋ยวก่อนสิครับ ปัญหาน่ะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าความบ้าบินหรอกนะ มันอยู่ที่ข้างในนั่นน่ะ มีแต่ monster โหดๆต่างหากล่ะ คุณ hunter ก็ได้ถามนะว่าเขาอยู่ rank อะไร เออ rank E ครับ โอเค งั้นผมขอยืมตัวเขาก่อนนะครับ สวัสดีครับ ผมคือหัวหน้าหน่วยจู่โจมทีม B ซงคีฮุนครับ ยินดีที่ได้รู้จัก และหลังจากนั้นไม่นานก็ถึงเวลาลง raid แล้ว ซึ่งในการลง raid ครั้งนี้ประกอบไปด้วย rank A หก คน rank B สาม คน แต่ว่าไม่มี rank S แม้แต่คนเดียว หลังจากแนะนำตัวกันจบ พวกเขาก็ได้เดินเข้าไปใน gate ทันที ในระหว่างทาง hunter ซองคีฮุนก็ได้คิดอะนะ ถ้าการลง raid ครั้งนี้สำเร็จด้วยดี เราก็จะได้เป็นหัวหน้าอย่างเป็นทางการ ถึงจะไม่ได้เท่าระดับประธาน หรือรองประธาน แต่เราก็เป็น hunter rank A ยังไงก็ต้องทำให้ได้ และเดินไปได้ไม่นาน พวกเขาก็ได้เจอศัตรูกลุ่มแรก พวกมันนั้นคือ dungeon จากัว หรือน้องหมาเง่งๆนั่นเอง น้องหมาเง่งๆน่ารักเชียว แต่ดูเหมือนว่าน้องหมาพวกนี้มันจะไม่คณามือ hunter rank A สักเท่าไหร่ พอไม่กี่นาที พวกเขาก็จัดการฆ่ามันไปได้จนหมด พวกเขาได้ประเมินสถานการณ์ว่าปกติแล้ว dungeon จากัวเป็น monster rank C แถมเจ้าพวกนี้ยังมีปลอกคออีกต่างหาก ที่มันอยู่รอดใน dungeon rank A แบบนี้ แสดงว่าต้องมีใครสักคนหนึ่งเลี้ยงมัน พูดจบไปได้ไม่นาน เจ้าของหมาก็ได้แห่กันเข้ามาตรงหน้าพวกเขาแล้ว พวกมันก็คืออสูรกายไฮออกนั่นเอง และพวกมันก็มาเยอะซะด้วย เท่านั้นยังไม่พอไฮออกตัวหนึ่งแข็งแกร่งเทียบเท่ากับ hunter rank A หนึ่งคนอีกด้วย ถือว่าตึงมือมากๆเลยล่ะฮะ hunter ทุกคนก็พยายามตั้งรับและโจมตีสวนกลับไป แต่ดูเหมือนว่าเจ้าพวกยักษ์แดงพวกนี้มันจะแข็งแกร่งกว่าพวกเขาเป็นอย่างมากรวมพลังเวทยิงจู่โจมไปก็ไม่เข้า ใช้พละกำลังก็ไม่แม้แต่จะสะกิดมัน hunter จากกิวอันดับหนึ่งในตอนนี้กำลังพลาดท่าโดนฆ่ายกตี้ แต่ในขณะนั้นเองความช่วยเหลือสุดพึ่งพาได้ก็มาถึงพวกเขาแล้ว เพราะพระเอกในตอนนี้ก็ได้เข้าโหมด stealth และทำการช่วยเหลืออย่างลับๆ และสาเหตุที่เขาต้องทำแบบนั้น ก็เพราะว่าเขานั้นเป็นคนนอก เลยช่วยเหลือแบบทางตรงไม่ได้ แต่จะให้อยู่เฉ ยๆก็คงไม่ได้ด้วยเช่นกันเขาเลยทำได้เพียงแค่หยุดการเคลื่อนไหวของพวก monster ทำให้สมาชิกภายในทีมจัดการพวกมันได้ง่ายยิ่งขึ้นและในที่สุดเหล่า hunter ก็จัดการพวกอสูรจนหมดพวกเขาเนี่ยก็แปลกใจเป็นอย่างมากว่าทำไม monster ถึงมีการเคลื่อนไหวแย่ลงมีใครใช้เวทคำสาปใส่พวกมันหรือเปล่าแต่สมาชิกภายในทีมก็มีแค่เวทจู่โจมปกติแล้วก็เวทพลังจิตเพียงเท่านั้นแม่สาวจอมเวทก็ได้คิดนะคนแบกสัมภาระคนนั้นกำลังดูถูกหน่วยจู่โจมของเราอยู่สินะมีผู้ใช้เวทอยู่ด้วยแท้ๆคิดว่าใช้ skill ซ่อนเร้นตัวตนและจะซ่อนจากสายตาของฉันได้อย่างนั้นเหรอคือเธอเนี่ยก็รู้นั่นแหละว่าพระเอกช่วยอย่างลับๆแต่เธอนั้นก็ไม่บอกใครจากนั้นคนในทีมคนอื่นๆก็ถามทรงคีฮุนว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีทางฝั่งคุณทรงถึงเขาจะอยากเคลียร์ dungeon มากแค่ไหนแต่มันเนี่ยก็เป็นความคิดที่เสี่ยงเป็นอย่างมากเพราะงั้นเขาเลยคิดว่าเราจะต้องถอยไปตั้งหลักสักก่อนแต่เมื่อไปดูหน้าประตู gate ก็ปรากฏว่าจะโดน barrier บางอย่างปิดกั้นเอาไว้ barrier นั่นระดับสูงมากต้องใช้จอมเวททั้งหมดเพื่อจะสลาย barrier แต่ในขณะนั้นเองพวกเขาก็สัมผัสได้ถึงแรงกดดันพลังเวทมหาศาลจนทำให้พวกเขาจะต้องรีบหาทางออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดซึ่งในขณะนั้นเองจอมเวทที่สลาย barrier อยู่ก็กากเลือดออกมาพวกเขานั้นโดนเวทคำสาปเข้าซะแล้วและด้านหลังของพวกเหล่า hunter High Orc นับหลายสิบตนก็ได้ยืนล้อมพวกเขาเอาไว้แล้วและดูเหมือนว่า High Orc ตัวหนึ่งจะโดนสิงสู่และพูดกับเหล่ามนุษย์ไปว่าเจ้าพวกมนุษย์เอ๋ยชื่อของข้าคือคากันกันข้าอยากเจอพวกเจ้าข้าได้ทำการปิดทางออกเอาไว้แล้วข้าคือจอมขมังเวทผู้ยิ่งใหญ่ไม่มีใครเก่งกาจไปกว่าข้าอีกแล้วจงเลือกมาจะโดนเหล่าทหารของข้าฆ่าตายหรือจะเข้ามาพบข้าด้วยตัวเองคุณทรงก็ได้ตอบไปว่าพวกเราจะไปพบแกเดี๋ยวนี้หลังจากนั้นคุณทรงก็ได้บอกพระเอกไปว่าทันทีที่บอสโผล่ออกมาพวกเราจะเริ่มการโจมตีไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงมันก็ต้องเสียสมาธิรักษาสภาพ barrier ไว้ไม่ได้แน่นอนคุณช่วยออกไปข้างนอกและติดต่อหน่วยจู่โจมหลักให้หน่อยได้ไหมครับเป้าหมายของพวกเราไม่ใช่กลับออกไปแบบมีชีวิตแต่เป็นการปิด gate ต่างหากถ้างั้นขอร้องช่วยเอาคำสั่งเสียนี่ฝากไปให้ครอบครัวฉันได้ไหมพวกเราจำเป็นต้องไปเพื่อทำภารกิจให้สำเร็จลุล่วงแต่กับคุณแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นคุณต้องรอดออกไปจากที่นี่เพกก็รับทราบแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บเอาไว้เป็นอย่างดีจากนั้นตอนนี้ลอศูนย์ก็นำทางพวกเขามาถึงห้องบอสแล้วเจ้าพวกมนุษย์เอ๋ยมาแล้วสินะ
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey!